โอ้ย Gaming dot in dot th ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมครับ ฟีฟ่า Babor Channel นะ โอเควันนี้ฮะผมจะมาเปิดแพ็ค หนึ่งพัน บาทนะฮะที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ แต่ว่าแพ็กเกจแม่งหน้าตาเดิมๆนะ ไอ้ black box นรกนั่นเลยนะจำได้เลยครับ ตอนนั้นมันมาในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ แม่งเพิ่มมาบาทหนึ่งครับ แล้วก็มาขายต่อ <laughs> แต่ว่าของข้างในเปลี่ยนไปครับ ก็เท่าที่ดูนะ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าไอ้แพ็กเกจอะไรต่างๆเนี่ยแม่งไม่คุ้มเลยนะ อันนี้ก็ปล่อยมาใหม่ครับ ก็คิดว่ามันน่าจะคุ้มนะ น่าจะนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่งขึ้นอยู่กับดวงครับ โอเค ก็ไม่รอช้าครับ เดี๋ยวไปเปิดกันเลยนะ ทั้งหมด สองแพ็คครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของ ไอ ดี ซื้อไว้แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาเปิดเลยนะกัน ก็มันจะได้เงิน หกสิบ เอ็ม มาด้วยนะครับ ถ้าเราซื้อพันหนึ่งก็จะได้ หกสิบ เอ็ม ส่วน สองแพ็คก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะ ก็เท่ากับว่าเจ้าของ ไอ ดี หมดเงินไป สองพัน บาทครับ ก็ต้องเอาเงินคืนมาได้สักอย่างน้อยๆนะ พัน เอ็ม ครับ ครึ่งหนึ่งเลยนะ ของที่เราเติมไปครับ ก็ช่วงนี้เงินมันหายากนะ เข้าใจครับ คือแบบมันไม่ค่อยมีเงินมาปล่อยเท่าไหร่นะ นักเตะก็ราคาตกกันกระจายครับ เพราะว่าเงินหายากนะ โอเค ก็เดี๋ยวเริ่มจากแพ็คแรกเลยแล้วกันนะ งั้นขอเป็น top ห้าสิบ ก่อนแล้วกันนะครับ ไป ตอนนี้ตัวที่แพงที่สุดนะ สามร้อย เอ็ม นะฮะ คริสเตียโน โรนัลโด แล้วก็ยายาตูเล่นะ เมสซี่ เบเซม่าอะไรเงี้ยก็พอได้ครับ แล้วก็พวกเทอร์รี่อะไรเงี้ยนะ ที่จะพอจะออกได้บ้าง ไป ลุยกันเลยครับ ใบแรกนะฮะ top ห้าสิบ มา ใบแรก ไม่ลีลามากเลยกันนะ เปิดเลยครับ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห ใบแรกก็เต็มแล้วนะ ไควอลเกอร์เท่าไหร่วะ ยี่สิบ เอ็ม นะ โอเคครับ เมื่อกี้ผมไปย่อยนักเตะทิ้งแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาลุยกันต่อเลยครับ ใบต่อไปนะห้าใบนะ ก็เปิดเรื่อยๆแล้วกัน โอ้โห เดมากอสครับ สิบเจ็ด เอ็ม นะ ไป สิบแปด เอ็ม ครับ กอสเซียลนี่ โอ้โห ยี่สิบแปด เอ็ม ฮะ เลตันเบนส์ โอเค ใบนี้ฮะ ขอให้มาเหอะ โอ้โห สิบหก เอ็ม ฮะ คริชี่นะ
Surprise, motherfucker.
ใบสุดท้ายครับ สิบเก้า เอ็ม นะ เลว่าครับ โอเค ก็ ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วนะว่าแม่งจะคุ้มไม่คุ้มนะ เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยไปดูนะครับ ใบแรกมา top สามสิบ นะ เจ็ดสิบสี่ เอ็ม ฮะ อิเนสตา ใบต่อไปเลยครับ โอ้โห เริ่มมาแล้ว ยี่สิบสอง เอ็ม ไอ้เหี้ย แหม ชมนิดหน่อยนะ หายไปเลยนะ ใบต่อไปครับ ยี่สิบเก้า เอ็ม นะ มาเดี๋ยวครึ่งทางขอเปิดรัวๆแล้วกันนะ ลองเปลี่ยนสูตรกันบ้าง ไป ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ครับ เฮนเดอร์สัน ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ครับ กูตัว แล้วใบสุดท้าย โอ้โห หนักกว่าเดิมอีกไอ้เปิดทีละใบก็ดีแล้ว <laughs> โอ้โห เริ่มลางไม่ดีนะ โอเคครับ ตอนนี้จะเป็น top สามสิบ แอล พี นะ บวกสองถึงบวกห้าครับ โอ้ย อันเนี้ยมันได้ลุ้นนะ แต่ก็ส่วนมากแม่งจะออกแต่บวกสองว่ะ ชิบหาย โอเค ก็อวยพรให้น้องเขาร่ำรวยร่ำรวยนะ สาธุสาธุแล้วกันนะฮะ ใบแรกครับ โอ้ย สองร้อย เอ็ม ยัดเข้ ยัดเข้
Surprise, motherfucker.
โอเคเลยอ่ะโอเคเลย สองร้อย เอ็ม มาใบต่อไปครับผมบอกแล้วน้องเขาต้องกดไลค์คลิปผมไว้แน่เลยนะเลยดวงดีขนาดนี้ใช่ไหมใบต่อไป โอ้โหนี่ไงบวกสี่เฮนเดอร์สัน
รวย ที่ตังเม ที่ตังเม
ก็บอกแล้วให้กดไลค์คลิปผมไม่เชื่ออ่ะลองดูอีกใบหนึ่งเพื่อความแน่นอน โอ้โหสองร้อยห้าสิบเจ็ด เอ็ม โอ้แสบตาเนี่ยไปลุยกันต่อ โอ้โหห้าสิบเอ็ด เอ็ม ฮะอาจารย์ยังนะ คุ้มแล้วครับมาขนาดนี้คือคุ้มแล้วนะ เอาจริงนะเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นนะไปผมหวังว่าคลิปนี้นะฮะพี่โดจะมาสักใบหนึ่งนะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ channel ผมแล้วกันนะครับใบแรกครับมา โอ้โหกัมปานีฮะ กลางๆปะ โอ้ท้ายๆเลยกัมปานีนะ โอเคใบต่อไปครับเริ่มตื่นเต้นนะเนี่ยสามใบสุดท้ายมา โอ้โห เก้าสิบหก เอ็ม ฮะจะร้อยแล้วนะอีกนิดเดียวลามอสสู้ๆใบต่อไปแม่งต้องอาราบาขึ้นอะ <laughs> โอเคครับได้อยู่ได้อยู่มาใบต่อไป โอ้โห แปดสิบห้า เอ็ม กับตอตตินะ ใบสุดท้ายครับขอสลับหัวกับหางหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับใบสุดท้ายนะผมขอสูตรสลับหัวกับหางครับดูซิใบสุดท้ายแม่งจะมาไหมไอชิบหายมา ดูซิสูตรนี้แม่งจะงมงายหรือแม่งได้จริง ลุยกันเลย
Get, get low when the whistle go.
โอ้โหจอห์นเทอร์รี่ฮะก็ยังไม่แตะร้อยนะแต่ผมว่าคุ้มเรียบร้อยแล้วแหละ โอเคครับรอบนี้แล้วฮะเราเปิดมานักเตะมันเยอะมากเลยนะถ้ากดไม่ผิดพลาดนะครับก็จะได้เงินมาทั้งหมดนะในนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เอ็ม ฮะตบมือครับผมโอ้โหโคตรคุ้มเลยแพ็คนี้นะณตอนนี้ก็คุ้มมากครับถ้าเกิดว่าในอนาคตราคามันลงเนี่ยก็รีบเปิดแล้วกัน <laughs> เนี่ยน้องเขาเปิดได้แล้วก็รีบไปขายเลยนะจะได้ได้ตังค์เยอะๆครับ ก็เกินพัน เอ็ม ขึ้นไปนี่คือคุ้มแล้วนะสำหรับเงิน สองพัน นะครับตอนนี้เงินหายากจริงๆนะต้องยอมรับเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยปล่อยอะไรที่มันแบบได้ตังค์ง่ายๆนะแล้วก็ วี ไอ พี ก็ไม่ค่อยได้แจกตังค์อะไรมากมายครับก็โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะใครที่กดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้ดวงดีเหมือนกับเจ้าของ ไอ ดี ไอ้นี้แล้วกันนะฮะขอให้เปิดได้ตำนานแล้วกัน <laughs> โอเคครับใครที่อยากให้ผมเปิดแพ็คหรือว่าเปิดการ์ดอะไรก็ทักเพจเข้ามาได้นะฮะ โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าฮะ